วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาไปตะลุยเบื้องหลัง
Shopee 33 เกมโชว์
เกมแจกล้าน จะสนุกแค่ไหนตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
และนี่คือโชว์สุดพิเศษแสนน่ารักจากเนยและน้ำหนึ่ง สวัสดีค่ะ อะไรมีการให้ดอกไม้กันด้วยเหรอคะ ยังไม่ได้เรียก ดูแลด้วย อ่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับ Shopee 33 เกมโชว์ไลฟ์เกมแจกล้าน
อันต่อไปค่ะ ชอบกินกันอะชาวบงชาวบ้านโอ้โห
ขนมจีบซาลาเปา
ช้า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 แอริน
ค่ะ
มีสติในการใบ้ ดู
ไม่เรา
ที่เขาชอบกินกันอะ
ส้มตำ
เก่ง
นาฬิกา สร้อยข้อมือกำไล
เสื้อสบาย
เสื้อสบาย
สายเดี่ยว
โอเค
เป็นไงบ้างครับ การเดาเมื่อกี้
เอาปล่อยไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเอาจริงแล้วหรือสั้นๆก็คือโชว์ความโง่ไปก่อนคุณผู้ชมให้ตายใจว่าเอ้ยพี่เขาไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่า2กับ3นี่คือความฉลาดเป็นกรด50 ปีในวงการบันเทิง วันนี้ตอบโจทย์โอ้โหพูดสแก่เลย
พี่อารินวันนี้เป็นไงบ้างครับมาคู่กับพี่ตั๊ก
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบกทีมอ่ะพูดช้าลีลาเยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ย เดี๋ยวแอร์จะช่วยแบกทีมเอง
และตอนนี้ทุกคนขอให้ warm นิ้วกัน อะไร อ๋อ warm ให้ทุกคน warm นิ้วรอกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะแจกรางวัลพิเศษจาก Shopee และ skill ที่พวกคุณจะต้องใช้กันมันคือ skill ของการทำอาหาร
เมนูที่ต้องทำในวันนี้ก็คือ แกงส้มชะอมกุ้ง กระทะไหม้แล้วนะครับตอนนี้คุณแอร์กระทะออกมา
ไม่นะไม่นะไม่หนูชอบแบบ อ๋อ ซุปกิมจิ
เฮ้ยอร่อย
ชิมแล้ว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 
ถ้าเปิดร้านแล้วก็
รวยตายรวยตาย
เอาหน้าตาก่อนเลยนะสีสันเนี่ยฝั่งเนี้ยคือเหมือนแกงส้มแหละแต่ว่าดูใสไปหน่อย ใช่ไหม
เก็บความรู้สึกเก็บมาก
อ๋อ อันนี้เข้มข้นมากต้องเปิดร้านนะ
รวยจัด
เจ๊ง ขอตัดสินให้กับทีม
พี่ตั๊กเป็นไงครับเกมเมื่อกี้ทำอาหาร
เข้าทางปืนมากกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว ถ้าเกิดมาเปิดร้านอาหารมั่นใจว่ารวยตาย
รวยตาย
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเกมเมื่อกี้ทำอาหาร
สนุกมากค่ะคือเล่นสนุกแต่ว่าที่ทำออกไปก็คือ
เขาบอกว่าเราเหมือนซุปกิมจิ
เพราะว่าเจือจาง เหมือนตอนทำเสร็จก็ถามพี่แอรินว่ามันต้องเติมอะไรไหมคะของเราอะไรอย่างเงี้ยพี่แอรินบอกว่าต้องเติมทุกอย่างค่ะ
ค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบอกให้หน่อยขอไปหน่อยได้ไหม
สองสาม
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำค่ะ
เอาเร็ว
มันไม่จับมันไม่จับมันนิ่งมากมันนิ่งมาก
มันปลอม
เปิดเลยค่ะคุณฟิล์ม ว้าว
เล่นใหญ่มาก
รู้แล้ว
โอเครู้แล้ว
ขัดห้องน้ำ
แค่กันนะถูกต้อง
บทลงโทษของผู้แพ้นะคะทำยังไงก็ได้ให้เค้กก้อนนี้หมดพี่เกดอยู่ในช่วงนี้กินเค้กอ้วนป่ะ มังสมัง
มังคุด
พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
4 3 2
วิ่งหมดไปหมดไปมาก
ไม่ใช่ปัญหา
เพราะว่า ผมรัก
เพื่อ Shopee ผมทำได้หมดครับ
ถ้าอยากติดตามเบื้องหลังสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปช็อปกันที่ Shopee ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Shopee.